สบายดี
สบายดีเนาะเออ
มื้อนี้ สองอ้ายน้องเฮาสิมา นี่พามากินตำทะเล แบบทะเลรวมเลยนะ นี่มีปูม้าเนาะแล้วก็กุ้งกุ้งยังวะกุ้งลายเสือบอกเออ
แมน
แล้วก็หอยแครงแล้วก็มีหมึกกระดอง เออแล้วนี่ก็ปูม้า
ปูม้ามีดิบมีซุกน้ำเนาะตัวนี้ซุกตัวนี้ก็ดิบ
เออเออ แต่ว่ากุ้งตัวนี้เฮาสิใส่เป็นกุ้งดิบไปเลย
เออดิบไปเลยพอใส่
เฮาสิลองกินเบิ่งเห็นเขากินน่ะนะคือสิแบบ มันคือสิแซ่บเนาะแบบเขากินโอ้ยยั่วขนาดเลยไม่เฮาก็เฮ็ด
เออ หอยแครงมันดวงมาแล้วเนาะซุกเกินเนาะเอาลวก <laughs> ลืมเบิ่งขนาดแล้วก็มีกระปุ่นกินครับปลาของจีนหน่อยนึงแล้วก็อิหยังก็หมักทั่วผู้
บ่แม่น
หมักทั่วยังวะ ซอแป๊บ
ทั่วแป๊บเออ
นี่เก็บคางนี่คางคางคู่นี่
ค้างเออค้างอันนี้
มาตอนเป็นไลฟ์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
นี่มัน
มื้อนี้อิหยังก็หน่อยฝนบ่ได้ตกเนาะ
เออ
นี่เนาะ
พายุผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วนี่แดดโอเคท้องฟ้าโปร่งเลยเออ
มื้ออื่นนี่ก็แม่น แจ้งจังปางแหละ
แมน
คือสีแดดด้วยนะมื้ออื่นนี่
น้ำกระรดเลยเนาะ นี่ที่ว่ามันมีปลาลูกคอกไหลออกมานี่นี่น้ำรดได้นี่นี่เด้อนี่ก็มีเป้น้อย
เออมันกินยาเฮ็ดโซ่ใส่เฮา
มีเป้น้อยแล้วก็มีโม่แล้วก็ซิปปี้เนาะเฮ้เป้น้อยเป้น้อย <laughs> แต่เวลาเรียนครับเป้น้อยสิแบบว่าอย่างนั้นเนาะโอเคเนาะน้ำรดเลยเนาะศัตรูกับรถล่ะถือว่าน้ำหมดถ่วมเนาะ
ดูกระโดดน้ำน้ำที่บ่อรถ
คือน้ำรถน้ำรถคือว่าสบายเนาะอันนี้เขาก็ตำมาเป็นแบบนี้
อืมนี่ น้ำปลาแดก
ปลาแดกเอ้ยสุดยอดเลย
อุ้ยยั่วๆอุ้ยคือมึงหวานร้ายเถอะวะ
แมงมัน แมงมันกับฟูมินตำนี่ก็หลายเลยเนาะมาวันนี้เบาไล่ยังฮะ
อันบริกอบเลยเนาะคำนี้
ครั้งแรกสบายจะกินได้หลาย ฮะ
บริกอบเลยคำนี้
เออ
ไม่ถกลงไปเลย
เออนี่
อืม
อ่าแถวแถวแถวกันเออ
เจะเห็นน่ะมันน้อยน้อย
มาโอ้สนิทก็พอแล้วได้กว่านี้ก็ค่อยค้นเอา
อืมยังยังเอาเลย
เออ ค่อยๆเงี้ยๆเอานะนี่มา
อืมกุ้งกุ้งนี่นะคือสิแสบ
เขาจะได้นั่งกินแสบๆจากบ้านเธอยืนกินมานี่
กระทานก็โอเวอร์โอเวอร์เลย
กระทานนี่แม่นเข้าไปรายการ <laughs> บางนัดปลาลบ
เออ
<laughs> ได้แถมมาก็ได้เลยได้ได้มีเลยนะ
เดี๋ยวมีการ <laughs> เอามาเป็นกระถางหากินเลยเนาะ
โอเคโอเคเอาเลยแล้วถือกระถางตั้งหน่อยนึงโอเค
สองตัวนู้น
โอเคมา ตัวหนูแฟมิลี่มาเนาะ
สวัสดีทุกคน
เออโอเคแล้วก็บิ๊กปอมเอาไน
เออสวัสดีทุกคน
โอเคมา
ไม่
บิ๊กปอมเอาไนพูดที่ว่าเขาไปลอยกระทงปลา <laughs> โมเมนอะไรคนละคน
มื้อนี้มื้อนี้เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปกับอ่าภรรยาเฮาเนาะมื้อนี้เฮามาดีที่ไอโซก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยมาเข้าคลิปนำไอโซ
อันนี้อันนี้อันนี้บริสุทธิ์ได้แล้วว่ามันสิมีตำสมตำเสียงเริ่มมาปึ๊บโอ้ยเออ
แบบหูเอง
เดี๋ยวฮู้เองเดี๋ยวฮู้เอง
เฮาก็รับว่าสิกินที่สะใจแต่ก็มีกูเย็นกูเย็นมีดูซี่เ
แบบหูเอง
จอยออกมา
อ้ยอะไรก็เออกูเย็นยังไง
ดีโนซี่กูกูดีโนซี่เจ้า
มาตีมาตีมาตี
โอเค
ไปโพสต์อีกใน Facebook หั่นเกิดซื้อบ่ซื้อกันนะ
อ๋อ โอเคบิ๊กไงกับแหว วี วี เค มันเดินทางไปนครเวียงไออยู่เวียงจันทน์เด้ออยู่นครหลวงเวียงจันทน์เฮาบ่ได้ไปนำเนาะมาเอาได้สิกินได้บัดนี้วิ่
ดราม่าอีกวะ มันก็ได้กินแล้วกว่าจะได้กิน
ได้แตก มาแม็กมาเตอร์อยู่ตรงขางเด้อ ข้างๆมาเบื้องนี้ก็ได้บิ๊กบอมก็ย้ำมาพี่ไอ้แม็กมัน
ซิมนะมันเป็นจั่งใด
ค้างขออยู่ค้างหน่อยนั่งหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้
โอเคได้ได้ได้แต่ว่าต้องเห็นหน้าเด้อ
บ่เห็นอยู่แล้ว
อืม
อ่าเฮาสิกินกุ้งกันเนาะ
อืม มะขวา
ใส่มือบ่ได้เว้ยมันมืน
มันบอก
ใส่
ใส่บวงอ่ะ
อืม
ลอกข้าวแบบครับ กุ้งสดเลย อืม
หวานเนาะ
อืม หวานจ่อยๆแล้ว
จังอยู่นี่มันถึงเห็น ที่เขาไก่ในกับน้องสาวเองเด้อมาแนวอื่นเด้อคือ เด้อกุ้ง
อืม
เพราะว่าแม็กเมียเมียแล้วเด้อ
อืม
ขอบคุณขอบคุณเออแบบกุ้งสดแห้งเนาะเหมือนนี้อ๋อ
หวาน อืม
อืมหวานเลย
หวาน
อืม หวาน หวานคือหยัง
อืมมามา
หวานคือน้ำตาล แมวมัน แมวก็อยากเนาะ
อ
แมวก็อืยากอีเป้ก็อยาก
ม
มันสิมาบ่เหิน
หวานเนาะ อืมหวาน
เพราะว่าแซ่โซดาแล้วก็แซ่เกลือแล้วก็ใส่ในสองฟิตมาว้า อืม ครับ
กินหลายคนจังแซ่บพี่น้อง
นั่น สิมตัวโตแล้วมันจะเก็บไง
เด้อ
โอ้เดี๋ยวถ้าปลาหมึกกระดองตัวนี้ กินไปคำหนึ่งสุดยอดเลย
อืม
อืม อืม
อืม
โอ้ปลาหมึกกระสดเลย
ยังสดอยู่
อืม อืม อืม
ปูปู
อืมเอ้า ยางกายกล่องอีกเว้ย
แมวแมวแมวนี่
แบบบ่มีสแตนบายเลย เอาตัวนี้ดิบบ่วะเออดิบนะลองดิบก่อน มีดิบมีสุกเนาะปูหมาก็ได้ ว้าย
หอยแครงเราลวกสุกเกินไปเนาะ
แม่น
แต่ก็ยังหวานอยู่
มันบ่ อืม
เป็นจั่งใดตัวดิบ
แซ่บอยู่หวาน ยังสดอยู่ได้ปูหมาก็ได้ เขา
มันมีแบบดิบแล้วก็แบบสุกเนาะ
แมนเขาบอกตัวเขาบอกตัวเขาส่งมาเขามาแต่ดานส่งเมก
<laughs> เน็ตเสียหายวะ
อืม
สามารถถ่ายได้บ่เนี่ย
อืม ไปรัดเอาเมื่อกี้
อืม
อืม
เริ่มเริ่มบ่แม่นแล้ว
หยอตัวลงมาอยู่มั้ย มันขึ้นสองมือนอนกันใจอยู่พากันนอนแบบมีสตินะนอนบ่รับมันไดอย่าน้ำท่วมศัตรูกันเพราะว่าน้ำมันเขื่อมนี่เนาะแต่แค่นี้ฝนมันแดดมือนี่น้ำก็ลดลงนะ
ขอยยามมันหลุม
อืม
แต่ข้อยก็หลับสบายดี บ่ได้คิดหยัง
ก็เรื่องเนี้ย
เรื่องเฮือนเนาะมันก็บ่คิดหยังเลยเนาะ อืม กุ้งยอมรับเด้อเด้งเป็นเด้งเลยเด้อ
กุ้งตึน
อืมเด้งแบบสาวที่สีหาได้เนี่ย
กุ้งสดดีกุ้ง
อืม
ตัวใหญ่แน่นเนื้อแน่นเลย
หวานเนาะ อืม น้ำอยู่ไส
กินจะได้วะ
เอาใส่ปากน้องเลย
กินจะได้ กินได้สิวะ
ให้ยำให้บ่
ว่างไงล้างให้หน่อย แจ้งเกิดได้เลย
เอาขาลงมาอีกบ่บ่แจ้งเกินแน่เนาะ
อืมตัวใหญ่ได้เนาะ
ดับ
อืม
เออ
บ่ปานนั้น โอ้ยกรีดกันขนาดเนาะ
อัน สายเอาครัวนี่มันนั่งพิษเบื้องเลยเด้นี่ อืมเนาะ
<laughs> ข้อยต้องนั่งเบิ่งนั่น
กำลังแสบ บางคนก็สิว่าโอ้ยคือหายน้องหายนิ่งว่าซั่นบ่แม่นเนาะปกติก็เป็นนี่แหละ มาน้องหัวใจดีๆก็อาจจะนิสัยดีอยู่แฮ่
ปกติหายหลายกว่านี้
อืม
อืมอืมอืม แมว
ก็จะได้แม็ก
อืม
ครับ
คือแบบตาไป
รู้สึกว่า <coughs> หารู้สึกว่าเขาแบบซีมนะตอนนี้
ปลาแบบ แซ่บแห้งเลยนะครับ
โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บกุ้งสดแบบเข้าประตูไว้ดีเนาะ สดแห้งสดแห้ง สดสำกินอยู่ ไกลๆทะเลเนี่ย
กุ้งนี่ลวกอยู่วะบ่ได้ลวกเนาะ
กุ้งบ่ได้ลวก
อืม
แซ่บสุดพี่น้องเลย
อืม อืม กันใจน้ำเกาะอยู่แมวก็ได้ อืม
เรากินสองคนเราสิเบิดอยู่บ่วะ
บูเบิดดอกได้กว่า ยังล่ะ อืม
เร็วๆ
คุอันนั้นปลาแดก
หนวดปลาหมึก กินโตมันลายบ่อันนี้ อืม
มีโมบ่กินบ่มีโม มีโมบ่กินแม่นบ่มีโม
ฮะ
มีโมบ่กิน
เป็นยังกูกิน
ลองตัวซุปไปดิ
มีมีตัวนี้บ่สุกเลย
อืม
ว่าบ่แม่แม่ตัวซุก
จะกินนะตัวซุป
ตัวดิบ
คันทุกคนเห็นแต่มือเฮา มือแม็กมาเตอร์แล้ว
ตัวนี้ตัวซุกเนาะลองลองลองซุกอ่ะ
อ๋อ
อืมแมว
อร่อย
นี่ เดี๋ยว
อืม หวานมัน ดิบกับหวานสุกกับหวานเด้อ แซ่บ
หัวแข็งจ้ะ
อร่อย
มามักหัวแข็งสุดแล้ว ลืมบอกกิน
หอยแครงเขาก็ลวกสุกโพดเนาะ ปกติมันต้องลวกให้มันมาตั้งไง
ทำมันแดงๆนึงมันอ่ะ
เจ้าเป็นคนลวก
จุ่มลงก็เดี๋ยว
จะบาจุ่มลงข้าวเดียวขึ้น
โดยเฉพาะหอยงายเลยพี่น้องนะ
เฮ้ ก็ตัดออกเลยตัวนี้ อืม อืม จะยอมพาบกุ้งนี่แซ่บแห้ง ดิบ
ปุ่น
ปกติ
หมดตัวน้องใส่มือนะโอ้หมดตัวน้องใส่บวงเนาะแค่ตอนนี้มันบ่ทันใจเฮา ใส่มือกินแบบบ้านๆเนาะเสียเนาะ ใส่มือเอา
อืม อืม
อืม
สะใจนะนวด
ตอนแรกนี่มัน
สลองสลองนำ นำรถ
แตกบ่
ฉลองกูมึง
อืม
ไม่จะเนี่ยฉลอง
สลองนำรถตะกะ สลองแดดออก อืม อืม ไม่ได้ ประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าเผ็ดร้ายแล้วตอนนี้ <laughs>
เจ้าตำใส่ตัวเอง
เออใส่พริกแข็งร้ายกับพริกกันนะ ขอบใจทุกคนที่ว่าขอบใจเด้อขอบใจทุกคนที่รับติดตามสองไอ้น้องเฮาเด้อ
กำลังจะแบบกินอยู่
ใช่แล้วทุกคนที่เขาไปเบิ่งสองต้นแฟมิลี่
เจ้านาย เจ้านายเฮาสิไปทั่วทั่วงานอยู่ฝั่งไทยเด้อคอนเสิร์ตไทยแล้วเฮาสิเปิดเปิดซองให้นางน้อยเนาะให้นางน้อยถ่ายคลิปลงเอง
จะได้เขาจะเปิดตอบเป็นของตัวเองนะ
แม่นเพราะว่า เจ้านายคนจะกินฮอดนางน้อยเว้นนางน้อยคือ ก็ได้สิเปิดซองให้นางน้อย
โดนเนาะโดนมาจะไป
อืม
จองทำเดียว
ของคำเดือนเนาะ
ขอเสียคลิปคนเดียวเลยว่าสิโหลดบอบัดนี้
เดี๋ยวลองเปิดซองให้นางน้อยแล้วก็ให้นางน้อยเฮ็ดคอนเทนต์เนาะก็สิคันแม็กมาสเตอร์อยู่กับบางๆก็มาคอแลบกันกับเนี่ยกับแฟนเพิ่นเนาะ
ให้ เนาะ แม่น
อ่าโอเคเจอกันคลิปหน้าขอบใจหลายทุกคนเด้อบ๊ายบายแต่
มาก็สิมาช่วยน้องหน่อยเฮ็ดนำกัน